มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กราบลาแม่ครั้งสุดท้าย พิธีฌาปนกิจแม่ของน้องอ้วนกู้ภัยนะคะ กราบลาแม่ครั้งสุดท้ายค่ะ จากเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม หกสี่ นะคะ เพจ Facebook มูลนิธิเพชรเกษมกรุงเทพเผยเรื่องราวของเจ้าหน้าที่กู้ภัย นามว่าน้องอ้วนนะคะ ที่ช่วยเหลือผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นำตัวส่งยังโรงพยาบาลสนามทุกวันค่ะ แต่ว่าวันหนึ่งกลับต้องมารับแม่ของตัวเองที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ วันที่ สามสิบ กรกฎาคมทางเพจได้เผยว่าคุณแม่ของเจ้าหน้าที่กู้ภัยรายดังกล่าวได้เสียชีวิตลงแล้ว จากการติดเชื้อโควิดนะคะ โดยระบุว่าวันนี้คนที่เรารักมาจากเราไป ใครจะไปคิดว่าวันนี้จะเป็นการกราบลาแม่ครั้งสุดท้ายของน้องอ้วน และแล้ววันนี้โควิดร้ายก็พรากคุณแม่ของน้องอ้วนจากไปค่ะ ขอแสดงความเสียใจกับน้องอ้วนที่สูญเสียคุณแม่อันเป็นที่รักยิ่งด้วยค่ะ มูลนิธิเพชรเกษมกรุงเทพขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของคุณแม่น้องอ้วนในครั้งนี้ด้วยค่ะ ล่าสุดนะคะ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกสี่ อ้วนพหลหนึ่งสอง หรือน้องอ้วนหนุ่มกู้ภัยได้สวมใส่ชุด พี พี อี รับศพคุณแม่จากโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ มายังวัดลาดปลาเค้าแขวงจระเข้บัว เขตลาดพร้าวกรุงเทพมหานคร ที่วัดพร้อมด้วยทีมงานอาสาสมัครกู้ภัย แล้วก็มีการทำพิธีฌาปนกิจในเวลา สิบสามนาฬิกาที่ผ่านมา โดยน้องอ้วนเป็นผู้ยกโลงศพของคุณแม่เข้าสู่เตาเผาด้วยตนเองทันทีค่ะ เนื่องจากเป็นศพที่เสียชีวิตจากโควิด ก่อนจะก้มลงกราบเป็นครั้งสุดท้าย อย่างไรก็ตามขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ